แผนที่จะไปตัดผมนะสภาพตอนนี้นะคะทุกคนผมยาวมากลองเปลี่ยนสีผมเองซะเลย และนี่ก็คือ Finish Look ของหมวยในวันนี้นะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนหมวยนะ วันนี้หมวยมาเข้ามาในเมืองเนาะอยู่ที่ตึกออฟฟิศเพราะว่าวันนี้เรามีแผนที่จะไปตัดผมนะร้านอยู่ในเมืองก็เลยแวะเข้ามากินข้าวกับพี่ๆเขาระหว่างรอถามว่าทำไมต้องตัดผมด้วยก็ดูสภาพตอนนี้นะคะทุกคน ผมยาวมากอันนี้เป็นผมที่ย้อมสีล่าสุดเมื่อตอนเดือนห้าปีที่แล้วนะตอนนี้ก็เกือบเกือบปีนึงได้แหละที่ยังแบบไม่ได้ทำอะไรกับผมเลยแล้วก็ไม่ได้ตัดผมด้วยก็เลยคิดว่าวันนี้จะมาตัดแบบเปลี่ยนทรงผมเฉยๆเพราะว่าเป็นคนที่ชอบไว้ผมยาวมากกว่าผมสั้นนะเพราะว่ารู้สึกว่าไว้ผมสั้นแต่เราไม่เข้าแล้วเราก็ไม่ค่อยมั่นใจด้วยเนื่องจากว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนผมหยักโศกด้วยแหละคนก็คือแบบผมเรามันไม่ได้ตรงแบบตรงสวยอะเราก็คือถ้าเกิดว่าแบบไม่เซตหรือว่าไม่หนีบไม่ไดเนี่ยก็คือมันจะเป็นสภาพแบบ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะมันจะฟูๆข้างบนน่ะ นอกจากที่เราจะมาตัดผมแล้วเนี่ยคิดว่าจะมาเปลี่ยนสีผมด้วยแต่ว่าเราไม่ได้ไปเปลี่ยนสีผมที่ร้านนะเพราะว่าหนึ่งคือแพงค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม่อยากกัดสีผมนะเพราะว่าแบบด้วยความที่ผมมันก็ไม่ได้สุขภาพดีขนาดนั้นเราเป็นคนยืดผมมาก่อนด้วยอันนี้ก็คือผมที่เคยยืดมาก่อนนะก็เลยคิดว่าจะมาเปลี่ยนสีผมเองเพราะว่าถ้าไปทำที่ร้านแล้วทำสีแบบไม่ฟอกเนี่ยมันก็คือออกมาสีแบบคล้ายๆกับที่เราเปลี่ยนทำผมเองอะทุกคนมันอาจจะแค่แบบเขาทำสม่ำเสมอกว่าก็เลยคิดว่าเออไหนๆก็ไหนๆแล้วลองเปลี่ยนสีผมเองซะเลยดูสิว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะ กลับมาถึงห้องแล้วทุกคนนี่พร้อมผมทรงใหม่ที่เราทำมาวันนี้ ก็คือหลังจากที่ว้าไปจากที่ทำงานใช่ป่ะหลังจากกินข้าวเสร็จก็คือไปที่ร้านทำผมซึ่งร้านทำผมเนี่ยอยู่ที่อโศกเป็นร้านที่เราไปประจำเพราะว่าเราไปยืดผมที่นั่นบ่อยมากตอนแรกอะคิดว่าจะไปตัดอีกร้านนึงในเมืองเหมือนกันแต่ว่าอีกร้านนึงอะราคาเจ็ดร้อยบาทซึ่งเอาจริงๆอะมันก็ถือว่าเป็นราคาปกติของร้านในเมืองนะแต่ว่าด้วยความที่อย่างที่บอกว่าหมวยจะไม่เปลี่ยนทรงผมแบบเยอะใช่ป่ะแบบไม่ได้เปลี่ยนเป็นแบบตัดจากยาวไปสั้นเลยอะเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้แบบ อยากได้ฝีมือช่างขนาดนั้นคือเราแค่อยากแบบว่าตัดตัดให้มันดูเป็นทรงมากขึ้นแต่ว่าอยากไว้ผมยาวเหมือนเดิมก็เลยคิดว่าเอองั้นเลือกร้านที่แบบ เรารู้สึกว่ามันไม่ได้แพงมากดีกว่าซึ่งร้านเนี้ยที่ไปทำอะมันราคาแค่สามร้อยบาททุกคนก็คือได้มาเป็นทรงนี้นะคะได้มาเป็นหน้าม้าตรงนี้แล้วก็ตัดแบบข้างๆมีตัดปอยหวานนิดนึงตรงนี้อาจจะดูไม่เป็นทรงมากแหละเพราะว่าผ่านมรสุมเดินมาทั้งวันนะมันก็เลยแบบเสียทรงไปแล้วนิดหน่อย ก็ลุคก็จะประมาณนี้ มีภาพถ่าย before กับ after มาให้ดูด้วยเดี๋ยว insert ให้ทุกคนดู ว่าคลิปนี้จะยังไม่ได้ลงนะทุกคนเพราะมันยังไม่จบ เจอนี่นี้มันยังต้องมีการย้อมสีผมที่เกริ่นไปตอนแรกว่าเราจะย้อมสีผมเอง และนี่ก็คือ Finish Look ของหมวยในวันนี้นะ นี่ มีการตัดผมใหม่เนาะเป็นหน้าม้าซีทูซี่ก็ไม่ค่อยเห็นแล้วแหละ <laughs> แล้วก็มีเปลี่ยนสีผมนะ อันนี้ที่ย้อมเองให้เพื่อนช่วยย้อมให้มันก็ออกเป็นน้ำตาลแบบทองๆแต่ว่าถ้าซูมใกล้ๆก็คือจะแอบเห็นว่ามันไม่ค่อยเท่ากันนะ แต่ว่าไม่เป็นไรเราก็ถือว่าเราชอบสีนี้แหละ แล้วก็โอ้ยแต่หน้าม้าก็มีความแบบงงๆนิดนึง ช่วงนี้คือมันร้อนนะทุกคน มันก็เลยออกจะเปียกๆนิดนึงนะแต่เอาเป็นว่าก็โดยรวมก็ถือว่าชอบลุคนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาถ่ายเต็มตัวให้เพื่อนๆดูว่า ออกมามันสวยขนาดไหนแล้วทุกคนชอบหรือเปล่า นี่ ก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับคลิปเปลี่ยนสีผมแล้วก็เปลี่ยนทรงผมของหมวยในวันนี้เนาะก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปแบบนี้นะ ที่เรามาเหมือน makeover ตัวเองให้ทุกคนดูก็จริงๆมันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาก แต่ว่าก็ถือว่าเปลี่ยนสไตล์นิดนึง โอ้ยหน้าม้าปลิว เพราะว่าแบบปกติไม่เคยตัดหน้าม้านะ อันนี้ครั้งแรกแล้วก็ถือว่าก็ชอบนะ แต่ว่ามันอาจจะต้องเซ็ตแล้วก็ต้องแบบจัดทรงนิดนึง ตอนนี้ก็คือลมแรงมากจ้า แต่ว่าร้อนนะทุกคน เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หมวยด้วยนะ ครั้งหน้าจะมีอะไรมาให้เพื่อนๆดูกันอีกก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วทุกคน บ๊ายบาย นี่คือพี่ที่ทำงานเก่าเรานอตตี้นั่นเอง พี่นอตตี้เป็นเจ้าของน้องช็อกชิปที่เราทำสติกเกอร์ไปคลิปก่อนหน้าใครยังไม่ดูคลิปก็เดี๋ยวไปตามกดคลิปข้างบนนะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างบน ทิ้ง ไอ จี ช็อกชิปไว้ให้ด้วย ตามไป follow กันนะทุกคน